วันนี้ป้าแอนพาไปปั่นจักรยานเที่ยวเมืองเพชรอีกแล้ว เคยไปกันยังเขาวังมีถ้ำด้วย ไปลงถ้ำกันนะ เราจะเที่ยวเขาวังกันแบบเจาะลึกทะลุมิติกันไปเลย ไปทุกซอกทุกมุม ป้าแอนอยากจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ แต่เนื่องจากโควิดทำให้ไปไหนไม่ได้ไกล จะออกนอกพื้นที่ก็ต้องระวังตัว ก็เลยเที่ยวใกล้ๆแถวนี้แล้วกัน วันนี้ก็เลยจะไปขึ้นเขาวัง จากบ้านไปก็แค่สี่กิโลเท่านั้นเอง เพื่อนป้าแอนก็เลยบอกว่าเราปั่นจักรยานกันไปดีกว่า อันนี้วัดคงคาราม เห็นเขาวังอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาวัง อ่า ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นเขาวัง เดิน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  เดิน ก็เจอวัด มหาสัมมนารามหรือวัดเขาวัง
ลืมถ่ายป้าย
อันนี้ พอเราเดินตรงนี้ตรงนู้นเป็นที่ขายบัตร เข้าชม แต่เรายังไม่ขึ้นไป เราจะเลี้ยวไปทางวัดนี้ก่อน เราจะไปชมถ้ำกัน น้อยคนที่จะรู้ว่าเขาวังมีถ้ำด้วย ป้าแอนจำได้คลับคล้ายคลับคาว่ามาครั้งแรกตอนประมาณอายุสิบกว่าขวบ นี่ทางลงถ้ำนะ ป้าแอนอะ มาเที่ยวตอนเด็กๆ ขอลองดูหน่อย ตอนเด็กจำได้ว่ามาเที่ยวอยู่หนนึงอะ อ๋อถ้ำปิด
อ๋อเขาปิดเลยใช่ไหม
อ่ะปิดปิดนี่ประตูถ้ำ ปิดประตู ข้างในก็จะมี พระพุทธรูป นี่ถ่ายที่ปากถ้ำนะเนี่ย เสียดายจังถ้ำปิดเพราะโควิดจ้า ไม่เคยเห็นอะอะไรก็ไม่รู้อะ งอกออกมาจากหินน่ะ
สมบูรณ์มากเลยเนี่ย
โอ้สวยด้วยอ่ะ ทางขึ้นสวย ขึ้นเขาวังต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆเดินละเลียดใจเย็นๆชมนกชมไม้ชมลิง ลิงนี่มีให้เออลิงนี่มีให้ชมตลอดทาง
คุยกับลิง
หวัดดี
ลิงสบายดีเหรอ
หวัดดีลูก เราจะขึ้นไปที่ป้อม เอ๊ะตรงกลางนี่ค่อยวางอะไรเนี่ย
เนี่ย ปืน
ตรงนั้นเป็นเขาหลวงเขาหลวง ลงมาจากป้อมเดินไปหน่อยหนึ่งก็เจอโรงม้า อันนี้เป็นโรงม้านะ แอ
นั้นลงรถ
ตอนเด็กอะจำได้ว่า มันเก่ากว่านี้นี่เขาบูเออเขาบูรณะใหม่อันนี้บูรณะใหม่หมดเลย
เก่ากว่านี้เยอะ ใช่มันจะพังอยู่แล้ว
เนี่ยของดั้งเดิมแท้ต้องสีแบบเนี้ยดูแล้ว โอ้โหดูแล้วขลังได้อารมณ์ เอ๊ะข้างซ้ายนั่นอะไรอ่ะ
ซ้ายก่อนนะว่าไงไอ้ลูกลิง
ศาลาเย็นใจ เรากำลังจะไปที่ศาลาเย็นใจ ตรงนี้เป็นทางแยก ส่วนมากคนมักจะเดินผ่านไม่แวะเข้าไปดู สมัยก่อนก็เช่นเดียวกันป้าแอนก็เดินผ่านไปเลย เพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันสวยนะ ศาลาเย็นใจ อันนี้เห็นชัดเลยว่า อันนะมันโผล่มาจากหิน มัน
อันนี้นี่ชัดกว่า
โผล่มาจากหินโผล่มาจากหิน
แอนอันนี้ชัดกว่า
ใครรู้บ้างว่าไอ้นี่ต้นอะไรช่วยบอกป้าแอนด้วยนะ ไม่มีใครขึ้นมาเลยมีเราแค่สองคนเท่านั้น วันนี้เราเลยจองเขาวังเป็นของตัวเอง วันนี้เราจะเที่ยวแบบเจาะลึกจริงๆเราไป ทุกซอก ทุกซอย เออเข้าได้เปล่าอ่ะ ห้องน้ำสะอาดมาก เข้ามาแล้วมีกลิ่นหอมอ่ะ เจอคุณแม่บ้านกำลังทำความสะอาดเลยบอกไปว่าห้องน้ำเหมือนโรงแรมเลย ขอถ่ายรูปคุณพี่ไว้และขอชื่นชมตรงนี้นะคะ
นี่อันนี้ก็สวย นี่ถ่ายมุมไหน
ถึงแล้วทางขึ้นพระราชวัง ด้านในพระราชวังห้ามถ่ายรูปป้าแอนก็เลยไม่มีภาพให้ดูนะ ดูวิวรอบนอกแล้วก็ดูนางแบบสวยๆไปก่อนนะ อันนี้เป็นที่สักการะพระบรมรูปของรัชกาลที่สี่ จะอยู่ข้างใน อ๋อเขาห้ามถ่ายรูปใช่ไหม
เออห้ามถ่ายข้างในห้ามถ่าย
อ่าถ่ายแค่ ถ่ายแค่ข้างนอกงั้นอะ ห้ามถ่ายภาพนะคะ เพราะฉะนั้น ดูได้ข้างนอกพอ นี่งานปูนปั้นของคนเพชรเนี่ย เอกลักษณ์ของคนเมืองเพชรก็จะมีงานปูนปั้น อันนี้เขาไม่ได้อีกเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะไปเที่ยว เราจะขึ้น ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปที่หอดูดาว ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ต้องจับราวบันไดแน่นๆ
เราเราก็เล็กนิดเดียว
อ่า
ท่าทางไม่ค่อยจะแข็งแรงเลย
<laughs> จับให้มั่นนะ
เหนียวไม่ได้นะจับอย่างเดียว
อุ้ย หัวเกือบโขก ว้าว เมื่อก่อนเราเป็นเด็กเรามาเที่ยวเราก็ เฉยๆนะแต่ทำไมวันนี้ ค่อยๆเดินเลาะละเลียดดูรู้สึกมันสวยกว่าเก่า บนหอดูดาวนี่นะ ขึ้นมานะ สามร้อยหกสิบองศาอ่ะดูเดินได้รอบเลยเนี่ย โอ้มันสดชื่นจริงๆ กระโจมแก้วสวยมากดู มองมุมไหนก็สวยอ่ะ อันนี้จาก จากหอดูดาว เราก็ลงมาทางด้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะไปที่เจดีย์ขาว โอ้ร่มเขายังชั่วหน่อยเมื่อกี้ร้อนจัด
ห้องน้ำให้ด้วย เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะร่มรื่นมากเลย
อืม โอ้
เดี๋ยวเราขากลับกลับกันด้านนู้นก็ได้
เดินมาก็เจอป้อมเนี่ยมีป้อม
ป้อมอะไรเนี่ยป้อมชื่อป้อมอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกว่ะ
วันนี้เราเราเที่ยวเขาวังแบบเจาะลึกไม่มีใครเจาะลึกกว่านี้อีกแล้วไปทุกซอกทุกมุม
เส้นทางเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้หรอก
อ่า แล้วข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีใครเดินด้วย โอ้สวยอ่ะ อ๋อแล้วเราก็ไปประจบกับทางเส้นนู้น
ใช่ใช่
ทางเส้นนู้นตรงนู้น
สมัยก่อนอะทางเนี่ยมันจะเดินลำบากกว่านี้ นี่เขามาทำ
ใช่เมื่อก่อนมันเป็นหิน นี่ก็ทำใหม่นะเนี่ย
นะก็อย่างเงี้ย
เออ เมื่อก่อนอะทางลำบากกว่านี้เป็นหินเนี่ยเดินเป็นหินอย่างเงี้ยแล้วก็เดินหินกันอะ โอ้นี่เดินสบายอะเขาทำใหม่ อันนี้ทำใหม่ โอ้มีทาง ซอยบันไดให้เล็กลงด้วยนะเออดีเดินง่ายคนแก่ก็เดินง่าย
ไอ้อันนี้คือมาเสริมใหม่
อ๋อดีสะดวก แล้วเราก็มาถึงพระเจดีย์ขาวหรือพระธาตุจอมเพชร เนี่ยพอถ่ายรูปตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนะ โคตรจะสวยเลย
เออแล้วลองเปลี่ยนมุมตอนเย็นดู
โอ้
เฮ้ยเดินเข้าไปได้
ได้เข้าไปได้ โอ้โหเข้ามาเย็นเลยอ่ะ
มีบันไดขึ้นรอบบ้านเลย
เย็นจะเยือกเลย ว้าว โอ้มีบันไดขึ้นรอบด้านเลยอ่ะ
เย็นแน่นอนเลย
ตอนนั้นมาได้ไงไม่รู้คนเดียวอ่ะสิบกว่าขวบ
ระวังหัวระวังหัว
จริงๆ สิบกว่าขวบหนีแม่มาเดินเที่ยวคนเดียว
เฮ้ยวิวนี้สวยว่ะ
อ่าเราเดินมาจาก วังตรงนู้น อันนี้เดินวนให้รอบเลยนะเนี่ย ภารกิจพิชิตเขาวังทุกยอดยังไม่จบ เราจะไปต่อที่พระเจดีย์แดงกัน กำลังจะถึงเจดีย์แดงแล้วได้ยินเสียงระฆังแว่วมา เย้ถึงแล้วถึงสักทีภารกิจพิชิตเขาวังครบทุกยอดเราก็ทำสำเร็จ ท้องฟ้าก็สวยบรรยากาศก็สวยแดดก็สวยทุกอย่างเป็นใจสวยไปหมด ลงมาจากเขาแล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะ ก็ป้าแอนบอกแล้วไงว่าวันนี้จะพาเที่ยวแบบเจาะลึก เอาแบบทะลุมิติกันไปเลย เราจะลงไปข้างใต้ข้างล่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเข้ามาดูในนี้เปิดป่ะคะ
อ๋อช่วงนี้ปิดเหรอ
ช่วงนี้ปิดปิดให้เข้าชมอยู่นะคะแล้วเนื่องจาก ช่วงโควิดด้วย
โควิดทำให้อะไรอะไรก็ปิดตัวลงหมด ถ้าเปิดเมื่อไหร่ป้าแอนจะพาไปดูนะ ขึ้นเขาวังไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่งกลับลงมาเกือบบ่ายสองสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปต้องเผื่อเวลาไว้เยอะๆนะ